เฮ้ยเดี๋ยวฮัลโหลโอ้โอเค
ฮัลโหลสวัสดีครับผม
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่
Soccer Physics
เย้
นะ
วันนี้เราจะมาแข่งขันกันให้มันลุกเป็นไฟระหว่างผมกับอีบุ๊กนะฮะ
ใช่ ชื่อเกมชื่อว่าดูดกายภาพนะฮะ
<laughs> ดูดกายภาพถ้ามัน
Soccer Physics นะฮะ
โอ้ยไม่ใช่ปลาซักเกอร์
<laughs>
วันนี้จะมาเล่น2เกมนะครับเกมแรกเป็น
ใช่ครับผม
Soccer Physics
นะครับผม
เกมที่2เป็น
อะไรก็ ไม่รู้
Tug the Table นะฮะเดี๋ยวก็คงได้เห็นกัน
นะครับ เป็นเกมชักโต๊ะนะฮะ
เป็นเกมชักโต๊ะโอเคครับ
<laughs>
เราไม่พูดอะไรมากครับวันนี้เรามีเวลาน้อยนะฮะ
ใช่ครับผม
เราเข้าไปเลย
เย้
เกมนี้กดแค่ตัวเดียวนะครับมันจะมีลูกบอล
เงียบ
ลูกหนึ่งอยู่ตรงกลางแล้วของผมกด
ครับผม ใช่
W ของบุ๊กกดลูกศรนะ
อ้าวไอ้ล่วงเอ้ยโมงเข้าไปแล้ว
เฮ้ย
1-0 ครับโอ้โห
โอ้เล่นที่เผลอเดี๋ยวดูนะครับ option ของลูกบอลมันจะต่างกันเห็นไหมกระโดดเยอะก็แพ้
เอ้ ยอ้าวไอ้เหี้ย
อันนี้เป็นลูกอเมริกันฟุตบอลนะครับ
เอ้ยหลัก เอ้ยเอาเดี๋ยว
<laughs>
เอาไอ้เหี้ยเขากดตัวเอง
โอ้ยลูกบอลชายหาด
วอลเล่ เอ้ย
ไม่เข้าหรอกโอ้ยโอ้ฝึกมาดีเว้ยโอ้
กูงง อย่า
โอ้กูเจออ๋อ
เดี๋ยว
เออ
เข้าไปแล้วครับผมเข้าไปแล้วครับเย้
อ๋อ อ๋อ
เข้าประตูตัวเอง
เตะหัวกูบุ๊กไปเลยอ้าวอ้าว
อ้าวกูมงเข้าเฉยเลย เพราะเป็นเกมแบบว่าเหมือนเป็นแบบ
ย่า
เกมอะไรตุ๊กตาลมลุกอ่ะมันเชิงตุ๊กตาลมลุก
ใช่ใช่ย่อ
กูไม่ผ่านหรอก
อย่าบุ๊กกูเจอเกมนี้ก่อนมึงกูเจอเกมนี้ก่อนมึงเอ้ยไม่เข้าหรอกอ่ะมึงเตะให้ตายก็ไม่เข้าอ่ะเอากระตุกเอา
ไอ้มง อ้าวไอ้เหี้ย
อะไรเนี่ยไอ
ตัวสแกนมันรัด
เดี๋ยวตัวมึงออกไปทำอะไรข้างนอกกับบุ๊ก
ไหมครับผม เดี๋ยวมันก็เข้ามา
มันเข้ามาไม่ได้แล้ว ย่า
ไอ้
เย้อ๋อลืมบอกไปเกมนี้มัน5ลูกชนะนะฮะเอ้าเดี๋ยวดิโอ้ยออกไปแล้ว
เอ้า บอกเลยว่า ไปแล้วแล้วไงต่ออ้าว
มาเด้มาเด้
ไอสัตว์แล้วถอย
พื้นลื่นด้วยนะเนี่ยโอ้ยโอ้ย
เอ้า โมงครับโหเป็นลูกโมงตื่นนะฮะ
โอ้ยทำไมกูถอยหลังอะแล้วกูจะไปยังไงอะโอ้ย
มา
เฮ้ยจ้า
สีท้าครับผมครับตีไข่แตกไหมครับผม
ไม่
ไอ้เอ้า
โอ้ Rematch ไหม rematch ไหม
รีไม่ไม่เอา
ชนะแล้วหนึ่งลูกมา
ยอมครับผม เฮ้ยดูหัวล้าน หัวล้าน
หัวล้านเจอไอ้หนวดกูหน่อยหัวไม่อาจารย์ อาจารย์เนี่ยโอ้ยิงเข้าประตูไปอย่างสวยงามลูกบอลเล็กอันนี้อ้าวไม่ใช่ลูกบอลเล็กโกเล็กโอ้ตายเลย
เอา เข้าโกตัวเองเงี้ย เอา โกหนูนะโกหนู
โกหนูแล้วถ้าโกแมวล่ะ โกแมว
ใหญ่กว่านี้ยังไงโกแมวตังไข่
โอ้ยโกแมว
แตก
นี่แน
บอกเลยว่าผม่ไม่ยอมเอา
โอ้บุกกระจอกว่ะ บุกกระจอกไม่อ้าวเดี๋ยว
ไม่ยอมเฮียเตะใส่หน้าตัวเองเดี๋ยวไอ้เพื่อนมึงเตะใส่หน้าตัวเอง
นี่แน่ โอ้ยทำไมแม่งเตะไม่ไปวะเดี๋ยว เอาลูกบอลแม่งไปแล้วคนแม่งเอาเห็นไหมเนี่ยออกมาบล็อกโอ้ย
เอ้ยเตะไปเตะส่ง
อย่ามองอย่าเอา
เพื่อนเตะ นี่คือท่าจักรยานอากาศนะ
อย่ามองใครกูอย่ามองใครกู
นี่
นี่แน่
เอ้ย
เอา อะไรวะ
ไม่พลาดครับผมลูกนี้
เมื่อกี้ใครชนะวะตาแรก
เอ้าทำไมกูชอบโดนหลบบอลอีกแล้ววะ
มึงกลัวบอลเนี่ยบุ๊กมึงไม่ใช่
โดนหลบบอล
บุ๊กหิวนกเหรอ
ข้ามคานอันนี้มันโกหนูอ่ะ
โกหนูเหี้ยอะไรใหญ่ขนาดนี้นี่โกแมวแล้ว
เนี่ย
โกหนูมันต้องเล็กกว่านี้ดิ
เอาเตะได้ตัวเองอะ เตะ
เอาดิ
มาสไลเดอร์
กูต่อให้กูไม่กระโดดเลยอ่ะมาดิเข้ามามึงเข้ามาดิ
ก็มึงจะเดินเข้ามาแล้ว
อาจารย์โอ
โอ้เข้ามาแล้วครับผม
้ยแพ้เลยอ่ะ
โอ้ 1-1ครับผมนะไม่
มันต้องเล่น 3 รอบเว้ย
น่าเชื่ออะไรครับตอนนี้นะครับ
มาเลย เนี่ยเอาเฮ้ย
เอาเดี๋ยวมึงจะมงเข้าตัวเอง
เอาเกมมันพลิกแล้วบุ๊กเกมมันพลิกแล้วบุ๊กทำไม บุ๊กออกมา
มันว่ามันจะทำยันไข่เอ้า
เอา
ยันไม่เอา
กูไม่ไปเอ้ยแน่
ไอ้ซ่า
โอ้กระโดดตีลังกายิงเข้าประตูตัวเอง
เตะเข้า ยังไงมงเข้ามาแล้วครับผม
เอาเฮ้ย
ไม่น่าเชื่อเลยครับตอนนี้
นี่แน่
อะไร
โกแม่งไม่มีเอ้าเดี๋ยวก่อน
อย่า
เอ้ย
โอ้ยลูกสวยงามมากครับตอนนี้
โอ้ย เชี่ยแม่งยิงสวย
นะครับ
อเมริกันฟุตบอล
น่ะเนี่ยชอบโดดหนีอีกอะ
โอ้เข้าง่ายๆเลยบุ๊ก
หมู
มึงกลับไปเล่นบ้านเถอะอย่างงี้เฮ้ยอะไรครับบุ๊กอะไร
โอ้โหแม่งลูกใหญ่ชิบหาย
1 2 3เฮ้ย
เอ้าเข้าตัวเอง
กูเตะไปแล้วแม่งกูไม่อยากรับผิดชอบลูกบอลนี่แล้ว
บอกเลย งงตีดาน ลื่นเสียบ
อย่านะอย่านะแน่จริงเข้ามาครับ เข้ามาครับโอ้
เดี๋ยว
เฮ้ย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 จะเข้า ไม่โอ
เข้าไปเลย้โอ้ยแม่งดูโกแม่งตีลังกามาจากไหน
อ้าวมึงยิงเข้าประตูตัวเองอีกนะนั่นไงนั่นไง นั่นไงเข้าแน่นอน เอาเฮ้ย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 
เอาให้เข้า
มึงดูนักฟุตบอลกูดิบุ๊ก
ขี้โกงเหยียบหน้า เหยียบหน้า
มึงโกงอ่ะบุ๊ก
ไปไหนมึงไปไหนเฮ้ยออก
ไอ้เหี้ยมึงโกงมึงเหยียบหน้ากูเลยเมื่อกี้นี่แน่
ไอ้เหี้ยเหยียบหน้า ไม่เข้าเอาออกแล้ว
โอ้โห
เฮ้ยยัง
เดี๋ยวกูจะเหยียบหน้ามึงบ้างบุ๊กเอาเข้าเว้ยเอา
เอาเข้าไปเฉยเลย อะไรวะ
ไม่งาวอ่ะโอ้ย
เอามงลงมาแล้ว
เฮ้ย
ไ
เฮ้ยเจ้า
โอ้ไม่ยอมไม่ยอมนี่ที่ส่ง
เอาตัวกล้วยไปไหนแล้วเอา แล้วไปบล็อกให้เขาทำไมน่ะโอ้
อ้าว
ย
ไอ้เหี้ย
ลูกตักสิน
ลูกทักษิณมาแล้ว
เฮ้ยเจ้าเฮ้ยมง โอ้ยออกไปแล้ว
ไปไหนไปไหนไปไหน
โอ้ไม่ค่ะ
อะไร
โอ
ไม่ยอม้ฮะ
สนุก
ไม่ยอมฮะ
เฮ้ยนี่เยอรมันเลยเนี่ยชุดอย่างนี้กูจำได้
ไม่ยอมฮะ ไปข้างหน้าไปข้างหน้า
เยอรมันกับอิตาลีนี่แน่เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้กางขาไว้กางขาไว้ลูกกางขาไว้ลูกพ่อ
ไอ้มงเป็นไงลูกมงลูก
<laughs> เดี๋ยวมึงไหลเข้ามาสู่
ไอ้เหี้ย
โอ้ยบุ๊กมึงแพ้แล้วอ่ะน่าสงสารเลย
เกมที่เหี้ยมากเลยบอกเลยนะฮะ
เราไปต่อกันเกมที่2กันเลยดีกว่านะคะ
นะครับ
เนี่ย
มาแล้วเกมที่2นะครับผม
กลับเข้ามา
อย่างรวดเร็ว
ในบ้านนะเมื่อกี้ไปเตะฟุตบอลมาแล้วก็มาแย่งโต๊ะกันต่อ
ไปเล่นกีฬาในร่มก้มแล้วแทงนะฮะ
เย่
สนุกเกอร์หรือเปล่าไม่ใช่นะครับ
เหมือนเดิมครับกติกาเหมือนเดิมฮะ
เหมือนเดิมครับผมกัน
เหยียดขา
ยิงครับขาขึ้นครับ
เอาโต๊ะมา
โอ้ไม่ให้
กูจะเล่นเกม
อะไรวะ
โอ้เอ้ยอันนี้อะไรเนี่ยโอ้ยไม่มีหัวมีลูกอะไรด้วยเนี่ย
เอาไม่มี ขึ้นมาไม่ให้
ไม่ให้เว้ยกูจะเล่นเกมกูจะเล่นเกม เอามา เอ้ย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 สุดตีแล้วสุดตีแล้วสุดตีแล้วสุดตี
อ้าว
โอ้อะไรวะ
นี่ครับ มันว่ามันแบบ
จ้า เอามากูจะเล่นเกมกูจะเล่นเกมเอามาเอามา
โอ้ยเหี้ยตัวจะหักแล้ว
เอ้ ยเอ้
ออกมา
ย
เดาเดา เดาโต๊ะเดาโต๊ะเดาโต๊ะ
โอ้
มาบอกแล้วครับผมไม่ยอมนะ ตรงนี้เป็นของผมนะ
เฮ้ย เกมเมื่อกี้บุ๊กแพ้เกมนี้บุ๊กก็ต้องแพ้ดิ
ไอ้เดี๋ยวโดนสูงเกินเอ้าไอ้เหี้ย
โอ้ยขายาวไง
ลงเขตแดนชาวบ้าน
เมื่อกี้กติกามันคือโอ้หัวโต
อุ้ยหัวโต
หัวโตกิโล5 บาทโอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอากูจะเล่นเกม
เดาโต๊ะเดาโต๊ะ หลักการเดาโต๊ะของผมนะ
บุ๊กจะเอาโต๊ะมาเล่นเกมบุ๊กโอ้ดูท่ามัน
เดาโต๊ะเดาโต๊ะ
โอ้ยจะแพ้แล้วอ่ะ
ผมไม่ยอมครับผมบอกแล้วนะเกมเมื่อกี้แพ้
เดซี่คืออะไรดิซี่ดิซี่คืออะไร what
เอียง
โอ้
อ้าวหัวหลุดโอ้
หัวรุนเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันโต๊ะเด้งนะหัวหลุดเลย
ไอ้เหี้ยจะแพ้แล้วอ่ะ
อะไรผมไม่ยอม
จ้า
เดาโต๊ะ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 
เอาโต๊ะมาเอ้ยโต๊ะไม่มีขาโต๊ะไม่มีขาโต๊ะไม่มีขาด้วยโอ้
เดาโต๊ะ
my god
เดาโต๊ะ
โต๊ะมาดิ
เดาโต๊ะเดา
ไอ้ตายเถอะ
โต๊ะ เดาโต๊ะ
ไม่ยอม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 เอาโต๊ะมา
เอา กูไม่ให้
โอ
กู้ไม่ให้
โอ้
กูไม่ให้
ดูท่าแม่งท่าแม่งโคตรอัปลักษณ์โอ้ my god
อันเจยยังไงเดาโต๊ะ
โอ้ยไม่ให้
ไม่เอามา
เฮ้ย กูจะนอนแล้วนะดูดิ เอาโต๊ะมา
เดี๋ยวอย่างมึงง่วง
เอาโต๊ะมา
บอกแล้วเกมนี้ไม่มีใครยอมใครนะ
โอ้ย แม่งโอ้
เอาของกูไปของกู
จะแพ้แล้วจะแพ้แล้วไม่ยอมไม่ยอมโอ้
ของกู ไอ้ของกู
โอ้
เอากูมา
โอ้ย
จะเล่น
กูไม่ยอมแพ้ไว้กูเมื่อยมือละเดี๋ยวเปลี่ยนข้างก่อนเฮ้ยมึงต้องแพ้ดิบุ๊กไม่งั้นเดี๋ยวเกมจบเร็วบุ๊กมาเร็ว
ไม่ยอม
come on
ไม่ยอม ครับชนะครับผมโอ้เมื่อกี้จากที่แพ้ไปนะครับ
อุ้ยมันต้องเล่นกัน 3 ตาบุ๊ก
เลยไม่ยอม นะครับโอ้ย
อะไรกันเนี่ยขออีกสักรอบแล้วกัน
บอกแล้วว่าเกมเด้าโตนี่สนุกมากเลยฮะ
<laughs> เฮ้ยโอ้ย
ครับผมนะครับผมนะครับผมเดี๋ยวเราครับชัยชนะดีมีไปกว่าครึ่งนะฮะ
อะไรเนี่ยมาถึง ถ้าอะไรนะเริ่มต้นดีมีชัยไปกว่าครึ่งหรือเปล่า
เริ่มต้นนี้
โอ้
มันเข้ามาเองนะครับ
ทำไมมึงเก่งจังวะ
บอกอะไรครับผมไม่เอามือให้นะ
เฮ้ยจ้า
ยก ไม่ได้
โอ้ดู
กระเด็นเลยกับ
มันแอน
ตัวแก่น ตัวเล็ก
เฮ้ยตัวเล็กอาจ้า อาจ้า
เอามา
เอาโตมาจะกินนม
เอามาเอา
นี่แน่โอ้ยชนะโอ้โห ผมจับทริคได้แล้วฮะ
ทำไม่ได้ครับผม
เราต้องดีดตัวเอานะครับเกมนี้ดีดตัว <laughs> บุ๊คมึงไม่ได้อ่อยให้ใช่ไหม
ผมไม่ได้อ่อยให้นะครับผม
โอ้โหดีดตัวโอ้อะไรเนี่ยโอ้
<laughs> ดีตัว
ดีดตัว ดีดตัวโอ้หัวชนฝาโอ้ไปแล้วดีดแล้ว
ดีด มันไงดีตัวมา ดีดมาหากูเอง นะครับเอาหัวโต
เกมนี้แม่งไม่ใช่ทางผมจริงๆดีดตัว
มาดีดมาทำไม
อ๋อกระเด็นเลย
นะครับเป็นอาศัยช่วงแรงโน้มถ่วงนะฮะ
จ้า
นะครับผม
อ้าวกูดีด อ้าวกูดีด
ไม่ให้อ้าว
อ๋อ
แม่ง โอ้ยเท่ากันแล้ว
โอ้ คนคิดแม่งก็เข้าใจคิดเนาะ เฮ้ยทำไมมันอะไรเนี่ยเอาแล้วไม่เห็นเขตเฮ้ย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  เฮ้ยอ๋อ
มันลื่นนะอ้าว
ชนะ โอ้พรีเมียมด้วยเห็นไหมตาสุดท้ายบุ๊กตาสุดท้าย
นะครับไม่ยอมครับผม
แม่งกูไม่มีเสียงแล้วอ่ะคอแหบเลยขอกินน้ำผึ้งผสมมะนาวโอ้
อ้าว
บุ๊กกระจอกมากเลยดู
ทางบ้านพอดีทางบ้านไม่เคร่งเรื่องมารยาทนะ
เฮ้ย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  โอ้
เอ๊ะตีเก่าเดาเดา
อาจารย์โอ้ยอย่าไปทางนู้นดิลูกมานี่ลูก เฮ้ยอ้าวหัวหลุดเลยอ่ะ
มาเลยนะครับแล้วทางบ้านไม่เคร่งเรื่องมารยาทนี่เป็นไง
เฮ้ยช้าโอ้กูกระโดดไปหามันเลยอ่ะ
มา โอ้ยโอ้ยโอ้ยจูผมยาวเหลือเกิน
ไม่ใช่จู ยาวขนาดนั้นแทงทีก็ออกลำคอแล้วฮะ
เอามา กันนอนแล้ว
โอ้ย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 อ๋อโอ้ยนี่กูจะแพ้แบบไม่มีสกอร์โอ้ยมีสกอร์เดียว
นะครับผมนี่มีหนึ่งอันนะฮะ
ครั้งนี้เนี่ยกูต้องชนะ ฮัจ้า ฮัจ้าจ้า ฮัจ้าเอาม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 าแล้วแม่งกดพร้อมกันด้วยเย้โอ้แม่งพลิกโต๊ะเลยโอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหม
โมกอะไร
กจู่เอ้ยหมูโจ๊ก
เฮ้ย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 จ้าโอ้อ๋อแพ้เลย
ชนะเสร็จแล้วเย้ดมตุดเย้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  ดาวลมดาวลม
โอ้
ลอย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 
หมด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 โอ้สุดยอดเลยครับสำหรับ2เกมนี้
นะครับ
ผลออกมาเสมอกันนะฮะ
<laughs> นี่ครับ
ชนะเกมคนละเกมนะครับสุดยอดเลยตบมือให้ทุกคนหน่อยฮะ
นะครับ เด้ นะครับไปลองหาเล่นก็ได้นะฮะ
วันนี้ เดี๋ยวแนบลิงก์ไว้ข้างล่างเลย2เกมนี้ผมบอกเลย
แนบลิงแนบลิง <laughs> ไปข้างล่าง
แนบลิงก์นี่มันจะไม่อยู่ให้เราจับให้แนบหรอก
นะครับ
แนบลิงก์ไว้นะครับสำหรับใครอยากเล่นผมบอกเลยว่ามันสนุกจริงๆยิ่งเกมแย่งโต๊ะนี่แม่งยิ่งโคตรมัน
สนุกนะถ้าเล่น2 คนนะ ครับดาวโต๊ะอย่างเดียวเลยบอกให้นะเด้งเอวไม่พัก
ก็ วันนี้จะมาบอกว่า
ว่า
เกมหลัก
ครับผม
อาจจะไม่ได้เล่นช่วงนี้เพราะว่า ไม่มีเวลานะครับ
ใช่ครับผมเวลาน้อยนะ
ยิ่งเอเลี่ยนนี่ต้องทำซับนี่ยิ่งไม่มีเวลาเข้าไปใหญ่เลย
โอ้โหซับน้ำตาก่อนนะฮะตอนนี้
ขอซับน้ำตาตัวเองก่อนละกันช่วงนี้ขอ
นะ แล้วเบาๆสมอง
ออกแต่คลิปพวกนี้ก่อนละกันนะฮะแล้วถ้าว่างเมื่อไหร่
ครับผม
จะมาออกเอเลี่ยนให้ดูอีกรอบ แล้วก็ฝากติดตามครัวมหัศจรรย์ไลด้วยนะจ๊ะ
Yeah แล้วมึงจะม้วนมือทำไม
เฮ้ยเพื่อแบบ
มึงจะหมุนมือทำไมฮะ
เฮ้ย เดี๋ยวคนทางบ้านเขา
เขาไม่เห็นหรอกมึงม้วนมือเนี่ย
เอาเขาไม่เห็นเหรอ ก็ที่เราไม่ว่างก็เพราะเราทำครัวมหัศจรรย์ไรเนี่ยแหละ
ใช่ครับ
ก็ช่วยไปติดตามด้วยละกันนะครับ
ครับผม
สำหรับคลิปเกมก็จะออกเกมเบาสมองออกมาอย่างนี้แหละ
เรื่อยๆนะ
จะไม่หายหน้าหายตาไปไหนแต่จะลดบทบาทลงมานิดนึงเพราะว่ากูไม่มีเวลา
โอเค ใช่ครับผมนะ
บวกกับเรียนบวกกับทำงานนู่นนี่นั่นด้วยนะฮะ
ใช่แล้วใช่แล้วเยอะครับงานเยอะครับช่วงนี้
ใช่ ครับไม่มีอะไรแล้วฮะสำหรับวันนี้เดี๋ยว
ไม่มีอะไรมากบอกรักผัวก่อนนะครับ
เจอกันโอกาสหน้านะครับน่าจะ
ครัวฟ้าใหม่นะฮะเปิดอยู่ทุกวัน
ครัว ฟ้ามาอยู่แถวแม่ฟ้าหลวงนะ
ครับ
ทุยเขาจะรู้จักกันไหม
ไม่รู้จักนะ
โอเคครับไม่มีอะไรนะเจอกันโอกาสหน้าฟ้าใหม่ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย